ในชีวิตของเราเนี่ย มันมีงานอยู่งานหนึ่งเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ใช้เวลาประมาณ 75 ปี เป็นนิสิตชุดหนึ่งแล้วก็เป็นชุมชนแออัด เป็นชุมชน พวกไร้บ้านชุมชนสลัมคนละครึ่ง เขาก็อยากวิจัยว่า กลุ่มคนแต่ละกลุ่มที่มีชีวิตอยู่ในสังคมที่แตกต่างเนี่ย เขามีความต้องการอะไร ปรากฏว่าบทสรุปมีอยู่2ข้อ ข้อแรกก็คือความร่ำรวย ข้อที่2ก็คือมีชื่อเสียง แต่จากงานวิจัยปรากฏว่าคนที่ร่ำรวยก็มีคนที่มีชื่อเสียงก็มี คนที่ยังลำบากก็มี คนที่เป็นประธานาธิบดีก็มี ในกลุ่มสองกลุ่มใหญ่ แต่โดยสรุปแล้วคนที่ลำบาก อยู่ในสถานะของชุมชนที่แออัด ก็อยากจะรวย แต่ชุมชนผู้กลุ่มที่อยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยอยากมีชื่อเสียง แสดงให้เห็นอะไรแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าความต้องการของคนเนี่ยจากฐานเดิมที่มีอยู่เนี่ย เหมือนท่านผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดทำอยู่นั่นคือความต้องการของชนที่ ลำบากไม่มีที่อยู่อาศัยขอเขามีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองมันเป็นความสำเร็จหรือความสุขที่เกิดขึ้นจากส่วนนี้ แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือมันมีความพร้อมทุกด้าน ทรัพย์สินเงินทองพร้อมทุกอย่างพร้อมสิ่งที่อยากได้คือเกียรติยศชื่อเสียง อันนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกอะไรเราหลายอย่างว่า สิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขของแต่ละคนหรือความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยแต่ว่าเขาก็มีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งว่า ในกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่แออัดชุมชนสลัมเนี่ย มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จมีทั้งร่ำรวยเงินทองและมีชื่อเสียงด้วยในกลุ่มเหล่านี้ ก็เลยมองอย่างหนึ่งว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ถามว่า เมื่อมากระทบเราแล้วเนี่ย เราตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไรต่างหาก หมายความว่าเหมือนลูกหลานที่ลำบากเนี่ยจริงๆความลำบากไม่เคยทำลายคน แต่ความสุขสบายต่างหากที่ทำลายคน ความลำบากทำให้คนดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้สู่เส้นชัยของตัวเอง แต่ความสบายมันถูกหล่อหลอมด้วยหลักหลายๆอย่าง มันก็จะมีสิ่งตอบสนองอยู่2ข้อเหมือนกันอันหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าด้วยความรวดเร็ว อันที่สองก็คือ ความช้า fast and slow พูดภาษาอังกฤษให้ดูหน้าตาคนพูดดูดีขึ้นหน่อยหนึ่ง มันก็มีช้ากับเร็ว ก็บอกว่าทำไมตอบสนองต่างกัน ตอบสนองต่างกันเพราะเหตุผลก็คืออันหนึ่งมันเป็นสัญชาตญาณคน เหมือนเราเจอภัยเนี่ย เราก็จะตอบสนองด้วยความรวดเร็ว แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ช้าด้วยหลักเหตุและผล ทีนี้พอถ้ามีความเร็วเกินไป มันจะกลายเป็นคนเผด็จการ แต่ถ้าช้าเกินไปก็กลายเป็นคนขี้เกียจ ดังนั้นเราจะ balance สองสิ่งนี้อย่างไร ดังนั้นเป็นที่มาทางชีวิตของคนเราว่า เมื่อเรามองอย่างนี้มาเข้าหลักทางพุทธศาสนาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเพียร เรียกสังวรประทาน ก็คือเมื่อมีสิ่งมากระทบข้างในตัวเราเนี่ย เรามีความระมัดระวังมันยังไง คำว่าระมัดระวังหมายความว่าสิ่งที่ดีเนี่ย เราตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร สิ่งไหนไม่ดีเราระมัดระวังมันยังไง เหมือนเราพยายามที่จะส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือที่ดีๆที่พักดีๆ เพราะเราต้องการสิ่งแวดล้อมที่มันดี เป็นสิ่งที่ตอบสนองในทิศทางที่มันเป็นบวกกับชีวิตลูกหลานเรา ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่หลายคนไม่ใช่จะประสบความสำเร็จทุกคน คนบางคนก็มีความล้มเหลวเหมือนกัน ทีนี้เมื่ออยู่ในสถานที่มันไม่ดี ก็ส่งผลกับชีวิตของเราอย่างไร ก็อยู่ที่ตัวเราอีกต่างหาก ดังนั้นเมื่อมองอย่างนี้หลักทางพุทธศาสนาจึงใช้คำว่าสังวรประทานก็คือพยายามที่จะสำรวมระวังสิ่งที่มากระทบเรา เราตอบสนองมันยังไง การตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนท่านผู้ว่าเชิญชวนมาทำบุญตักบาตร ก็มา วันไหนผู้ว่าไม่มาอาจจะน้อยลงหน่อยประมาณนี้ การตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เขาบอกคนที่จะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นก็คือมันเกิดจากตัวเรา คนมีความดีมักจะตอบสนองในทางที่ดี ถ้าคนไม่มีความดีอยู่ก็ตอบสนองในทางที่ไม่ดี ก็มองในโลกในทางที่ไม่ดี นั้นสิ่งที่ตอบสนองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะส่งผลกับชีวิตอย่างไรในวันข้างหน้าก็อยู่ที่การ ตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นหลักทางพุทธศาสนาจึงใช้คำว่าสำรวมคือระวัง ระวังอันไหนที่มันไม่เกิดประโยชน์ก็ ผ่านไป อันไหนที่เกิดประโยชน์ค่อยรับมันมา แล้วถ้าเกิดสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์แล้วมากระทบเราแล้วทำยังไงมันเกาะเกี่ยวจิตใจเราเราทำยังไง สิ่งที่ตามมาคือปหานประทานคือเพียรที่จะ ละวางมันไป เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ คนโบราณจึงพูดคำว่า จงทำตัวเหมือนน้ำครึ่งแก้ว ทำตัวเหมือนน้ำครึ่งแก้วหมายความว่าจะเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ แต่ปรากฏว่าไอ้ครึ่งแก้วนะหมดอายุแล้วทำไง ปรากฏไอ้ฐานคิดเดิมเราอยู่มันหมดอายุมันใช้งานไม่ได้แล้วทำยังไง สรุปแล้วก็คือเทน้ำในครึ่งแก้วทิ้งแล้วใส่น้ำใหม่เข้ามา ใจของคนเราก็เหมือนกันถ้ามันหมักหมมอยู่นานๆมันกลายเป็นพิษในร่างกายเราเนี่ยแต่เราไม่สลัดวางมันเลยเหมือนเรามีโรคอยู่ในตัวเราไม่สามารถกำจัดโรคในตัวเราได้เนี่ยมันก็หมักหมมอยู่ในตัวเราอยู่เนืองๆดังนั้นภาษาพระจึงใช้คำว่าปหานประทานคือเพียรที่จะละจะวางสิ่งเหล่านั้น อันไหนที่ไม่เกิดประโยชน์ก็ทิ้งมันไปก็อย่าไปเสียดายอะไรอาวรณ์มัน อันไหนไม่ดีก็ทิ้งมันไปก็เปลี่ยนใหม่ได้ น้ำเก่าที่มันไม่ดีเราก็เทมันทิ้งใส่น้ำใหม่เข้ามา อันนี้เป็นส่วนสำคัญ แล้วเมื่อเกิดน้ำเก่าเราเททิ้งแล้วทำยังไง ภาษาพระเขาเรียกว่าภาวนาประทานเพียรที่จะพยายามทำให้มันเกิดให้มีสิ่งใหม่ เพราะเมื่อมีสิ่งใหม่ การดูแลชีวิตเราใหม่เราก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องดีงามมันก็เกิดคุณเกิดประโยชน์สุดท้ายมันมีข้ออยู่สองข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่เราตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าอยากให้ชีวิตเรามีประโยชน์ก็คือมันมีอยู่สองคำก็คือคุณค่ากับมูลค่า วันนี้เรามาทำบุญใส่บาตรเราได้อะไร ต้องถามผู้ตรวจ ใช่ไหมเพราะผู้ตรวจจะรู้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดตัวนั้น อันหนึ่งมันเกิดคุณค่าในใจเรา คุณค่าที่เกิดขึ้นจากวิถีชีวิตเรามันมีสิ่งที่จะ เขาเรียกว่าผลที่มันฝังอยู่ในใจเราว่าเราหนึ่งก็คือเราได้สั่งสมเสบียงต้นทุนของชีวิตที่ดีงามเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกแก่หลานในวันข้างหน้า เราได้รักษาพุทธศาสนาให้เกิดความยั่งยืน มูลค่าเนี่ยเรามาเพิ่มมูลค่าให้เกิดขึ้น ไม่แน่ใจว่าแต่ละวันเสาร์ได้กี่ล้านท่านผู้ว่าที่มาตรงนี้เฉพาะ ยอดจำหน่าย ประมาณนั้นอันนี้คือเรามาเพิ่มมูลค่าให้เกิดขึ้นดังนั้นประโยชน์ของชีวิตมีอยู่สองอย่างก็คือ คุณค่ากับมูลค่า ดังนั้นคุณค่ากับมูลค่าเป็นประโยชน์แก่สังคมมากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ถ้าเราทำให้เกิดคุณค่ามูลค่าแต่คุณค่ามันจะส่งผลระยะยาวกับชีวิตเราถ้าเราทำอะไรเพื่อเกิดคุณค่ามีประโยชน์ในวันข้างหน้า ตัวหลักยึดทางใจเราจะมีอายุการใช้งานที่นาน มันหมายความว่าเราทำแล้วมันเกิดความภาคภูมิใจหล่อเลี้ยงใจเราก็จะยั่งยืนมีความมั่นคงในชีวิตเราด้วยดังนั้นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่มากระทบ เราเนี่ย เราเลือกไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นได้ การตอบสนองก็คือมีทั้งช้าหรือเร็ว ช้าก็คือด้วยเหตุด้วยผล เร็วก็คือโดยสัญชาตญาณ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเหตุผลมันผสมผสานกับสัญชาตญาณโทษทีเหมือนคนขับรถที่ชำนาญ ก็จะมีความคล่องตัวเหมือนคนที่เก่งในการทำงาน สัญชาตญาณชี้ชัดว่านี่คืออันนี้ถูกอันนี้ผิด มันผสมผสานกับเหตุและผลอย่างลงตัว ความเชี่ยวชาญที่เราใช้คำว่าเชี่ยวชาญก็จะเกิดขึ้นในการตอบสนองสิ่งเหล่านั้น แล้วการตอบสนองเหล่านั้นมันเกิดคุณค่าหรือมูลค่าหรือไม่ ถ้าตอบสนองแล้วมันเกิดการทำลายล้าง เราเองก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เรากลายเป็นคนที่ทำลายล้าง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเติมเต็มเกิดขึ้นในสังคม ทั้งคุณค่าเกิดมูลค่าเกิด แสดงว่าชีวิตเรามีคุณค่ามีประโยชน์ ก็ฝากอนุโมทนาที่ทุกท่านได้มาเพิ่มคุณค่าทางจิตวิญญาณในสังคมขึ้นมา เพิ่มมูลค่าให้แก่สังคม ชุมชนมีรายได้ ชุมชนมีความเคลื่อนไหว ระบบเศรษฐกิจมีความขยับตัวเคลื่อนตัว ก็ทำให้มูลค่าเกิดประโยชน์โดยแท้ ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่า หัวหน้าส่วนราชการ และโยมบาสกบาสิกาทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญในวันเสาร์ของวันนี้ ขอต้นทุนแห่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งกุศลธรรมเกิดขึ้นในใจของท่านทั้งหลาย แล้วก็เจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เราตั้งตนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ปัญญาสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ